กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ที่ 22 พี่น้อง อาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 พี่น้อง พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 23 พี่น้องนะครับเนาะ คือมืออื่นนี่เด้อ นะครับ แนวทางก็รู้สึกว่าสีหลุดลุยพี่น้องของพ่อใจดี นะครับเปลี่ยนสูตรใหม่พี่น้องนะครับพ่อใจดีเปลี่ยนสูตรใหม่แล้ว นะครับเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะครับ เอามาลองให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งสูตรที่บ่เข้า ทิ้งไป เอาสูตรใหม่เข้ามาสู่กัน นะครับ มาเบิ่งสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาใส่วันที่วันทางกันก่อนนะครับ ได้เบิ่งแน่นอนพี่น้องสำหรับ7สำนัก7อาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เบิ่งกันแน่นอน นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิ เรียบเรียงให้เบิ่งอย่างแน่นอนพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวพ่อใจดีใส่วันที่ก่อนเด้อวันที่23เนาะ วันที่ อันนี้สูตรใหม่ได้พี่น้องเด้อวันที่23นะครับ ผู้ใดมักกะตามนะครับผู้ใดบ่มักกะผ่านไป นะครับแนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดเก่ง นะครับ25 68นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่าง4พี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาได้เบิ่งเอาพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับเนาะแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับชุด3ตัว นะครับชุด3ตัว ชุด2ตัว นะครับ แล้วก็ชุดกันพี่น้องมีชุดกันพร้อมเด้ ชุดกัน แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องเลย นะครับบ่ว่ากัน นะครับบ่มีผู้ใดเก่งพี่น้องบอกได้เลย นะครับเข้ารุดเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของ อันนั้นอยู่แล้วพี่น้องเป็นเรื่องของธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์มีเข้าบ้างรุดบ้างเป็นธรรมดานะครับ พี่น้องเราแต่พี่น้องที่ตัดสินใจเอานะครับนะ ถ้ามักพ่อใจดีก็เบิ่งพ่อใจดีถ้าบ่มักกะเบิ่งอาจารย์อื่น พี่น้องนะครับเนาะ นะครับมันก็มีแค่นั้น นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งการจับคู่ของ พ่อใจดีเนาะ ว่าแนวทางเพิ่นจะให้ตัวใดพี่น้อง แนวทาง3ตัว2ตัวกับตัวกัน นะครับ แนวทาง3ตัว2ตัวกับตัวกันมีอย่างแน่พี่น้อง ที่ถือตาถือใจพี่น้องบอกกะอยู่กับพี่กับน้องเด้อนะครับ พ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นแค่สูตรแค่คำนวณให้พี่น้องเบิ่ง ถือตาถือใจพี่น้องก็อยู่กับพี่กับน้องบ่ถือตาบ่ถือใจก็บ่เป็นหยัง นะครับ พ่อใจดีก็สิจัดให้พี่ให้น้องเลย3ตัวพี่น้อง นะครับเนาะชุด3ตัวพี่น้อง 3 4 9 2ตัวพี่น้อง 4 9พี่น้องตัดเหรียญได้เด้อ4 4 9 9 4 3 9 9 3 4 3 3 4แล้วแต่พี่แต่น้องสิตัดเหรียญเอานะครับพ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางให้นั่นละ พี่น้องมักกะจัด พี่น้องบ่มักกะผ่านไป นะครับ สิ่งใดที่มันบ่ดีพี่น้องอย่าคอมเมนต์เข้ามาเด้อมันสิเข้าเจ้าของ นะครับเนาะ สิ่งใดบ่ดีก็อย่าเม่นเข้ามานะครับมันสิเข้าเจ้าของ นะครับ บาปนี่ล้างบ่เบิด พี่น้องนะครับถ้าผู้ใดเว้าบ่ดี บาปนั้นล้างบ่เบิดพี่น้อง ผู้อื่นเขาบ่ได้เว้าให้แต่กลับบอกให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่ดีนะครับเนาะ เจ้าของก็รับเอาซะผู้เว้าก็ได้ นะครับผู้บ่ได้เว้าเขาบ่รับเด้ เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นคนกระทำ นะครับเอามาเบิ่งตัวกันพี่น้องตัวกันเนาะ ตัวกัน 4 3 3 9พี่น้อง นี่คือตัวกันนะพี่น้องนะนี่ตัวกัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับ วันที่23มิถุนายน2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง4พี่น้อง ชุด3ตัว3 4 9เด้อ ชุด2ตัว4 9ชุดกัน4 3 3 9พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ